เครื่องนี้เนี่ยเหมาะสำหรับ1โรงแรมสถานบริการต่างๆ สถานพยาบาล แล้วก็แม้แต่สถานที่ราชการในส่วนของผมเนี่ยผมคิดว่า มันคุ้ม ผมทนายอนันต์ชัย ไชยเดชนะครับ ทนายกระดูกเหล็ก ประชาชนทั่วไปรู้จักผมในนามของทนายสายลุย พอโควิดมาระยะที่3นี่นะครับ วิตกจริตเลยตอนนี้ โอ้จะทำยังไงดีนะ เพราะว่าไม่กล้าไปไหนเป็นขึ้นมาเนี่ย14 วันเนี่ยเราว่าความไม่ได้เลยนะ เราจึงต้องระมัดระวังตัวเองเป็นพิเศษมากกว่าคนอื่น เราก็คิดนะ อย่างผมเนี่ยเคยทำคดีเกี่ยวกับสารเคมี นอกเหนือจากหน้ากาก ซึ่งเราต้องใส่แล้วเนี่ยมันค่อนข้างอึดอัดก็ต้องหาเครื่อง ก็บังเอิญว่าสนใจเครื่องอยู่ตัวหนึ่งก็คือ UV Care 254เนี่ยฮะปรากฏว่าเครื่องนี้พอเรามาดูแล้วเนี่ยโอ้โหได้รับการรับรองมาตรฐานหลายอย่าง เช่นสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติองค์การมหาชน ซึ่งเขาก็มีใบรับรองมาให้ อีกแห่งหนึ่งก็คือศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพ หรือไบโอเทคเขาก็เกี่ยวกับการวิจัยเรื่องเชื้อโรคว่า เครื่องนี้มันสามารถฆ่าเชื้อโรคไวรัสหรือว่าแบคทีเรียได้ไหมโดยเฉพาะเชื้อโควิด แล้วก็ต่อมาก็คือเกี่ยวกับลำแสงของมันก็คือศูนย์ทดสอบผลิตภัณฑ์ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์อันนี้เขาก็รับรองอีกว่าไอ้แสงเนี้ยปกติมันเป็นแสงที่อันตราย แต่ว่าเมื่อมีการทำให้แสงมันปิดขึ้นมา โดยใช้วิธีการดูดอากาศ แล้วก็เข้าไปผ่านแสงเพื่อฆ่าเชื้อโรคแล้วก็ออกมาเป็นอากาศที่บริสุทธิ์เหมือนกับการฟอกอากาศใช่ไหมและที่สำคัญที่สุดเลยก็คือสคบไอ้นี่คือมาตรฐานไทยแท้ๆเลย แจ้งผลการทดสอบพิสูจน์สินค้าและอุปกรณ์ที่มี UVC ซึ่งเป็นรังสีที่อันตราย เขารับรองว่าผลิตภัณฑ์ใช้ได้และก็ดีด้วยนะครับโอ้โหเรายิ่งมีความมั่นใจเลย แล้วก็สุดท้ายก็สวทช.เพราะว่าพอคนเข้ามาแล้วเนี่ยไม่ใช่เชื้อโควิดอย่างเดียวนะมันมีเชื้อทุกประเภทแหละไม่ว่าจะเป็นเชื้อไวรัสแบคทีเรีย ผมก็ไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ย มันจะมีเชื้ออะไรอีกนอกจากโควิดเราจึงลองทดลองเครื่องนี้เนี่ยเอามาใช้ดูว่าเฮ้ยมันใช้ค่าได้จริงไหมเป็นโควิดขึ้นมาเนี่ย การรักษาเนี่ยมันแพงกว่าเครื่องนะเพราะมันเปลี่ยนแค่หลอดรังสีแค่นั้นเองเวลามันเสียก็ 8,000 ชั่วโมงในส่วนของผมเนี่ยผมคิดว่า มันคุ้มอย่างของพี่เนี่ยมีพนักงานประมาณ10 กว่าคน ลงทุนเครื่องเดียวเนี่ยคุ้มมาก ในฐานะที่เราเนี่ยอยู่กับคนหมู่มาก เครื่องนี้เนี่ยเหมาะจริงๆนะ สำหรับ1โรงแรมสถานบริการต่างๆ สถานพยาบาล แล้วก็แม้แต่สถานที่ราชการ แล้วถ้าเราจะไปสถานที่ราชการต่างๆ เราจะเห็นได้นะว่าทุกคนอะมีความเสี่ยง เพราะฉะนั้นไอ้เครื่องนี้ถ้าเราติดเข้าไปเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยถ้ามีเครื่องไปวางไว้เนี่ยมันก็ได้ทำให้อากาศในห้องนั้นเนี่ย ก็มั่นใจได้ครึ่งหนึ่ง อย่างผมเนี่ยเป็นสำนักงานเล็กๆ ผมยังใช้เลย สิ่งที่เราสามารถป้องกันได้ เราก็ควรจะใช้ผลิตภัณฑ์นี้เป็นผลิตภัณฑ์ฝีมือคนไทย เหมือนกับหน้ากากหนุมานเลย สินค้านี้จึงเป็นสินค้าที่มีความน่าเชื่อถือ คนไทยเนี่ย ไม่ได้ด้อยไปกว่าชาติไหน